เรื่องดีๆไม่ชอบชอบไปมอไซค์ โอ้ย มา หนูน้อย เอาล่ะครับตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับก็ผมออกมาประมาณตีห้ากว่าๆนะครับก็ รถไม่เยอะมากนะครับ ตัดสินใจ เอามอเตอร์ไซค์มานะครับก็ตามใจแฟนครับ ไม่อยากเอารถยนต์มาก็ได้ลองดูลองดูนะครับแต่ความคิดผมอะ มันลำบากนะครับมันเป็นรถแบบ รถ circuit อะเออเอามาขับออกทริปมันผมว่าแม่งเมื่อยเอออย่าลืมนะครับ รถ circuit อะมันควรจะขับคนเดียวนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีสัมภาระเยอะนะครับนี่มีทั้งสัมภาระมีทั้งคนซ้อนนะ ลำบากนะครับแล้วก็ไปเขาอีกอ่ะลองดูลองดูนะครับ อ๋อ ใกล้แล้ว ผมเป็นพวกประเภทไม่ค่อยจำเส้นทางนะไปไหนก็ จี พี เอส ไปไหนก็ จี พี เอส นะครับแล้วก็ขับเดาๆสุ่มๆไปเรื่อยนะครับนี่ก็เริ่มสายแล้วนะครับเริ่มมีแสงอาทิตย์แล้ว ลงไป
เนี่ยทางลงตรงนี้สวยต้นไม้
ออกจากนี่ไป เขาจะแป้นเนาะ เขาจะแป้นแล้วก็เลี้ยวเข้าไป เส้น เขาเรียกเส้นอะไรนะ เออไปเส้นเตอเจมเลยเลยไปหน่อยนึงจะมีสะพานอ่ะแล้วก็จะเลี้ยว
ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับเขาก็จะเก็บตังค์นะครับรถมอไซค์ไม่ต้องไปต่อคิวนะครับจ่ายตรงนี้ได้เลยนะครับ ค่ารถ คันละยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ค่าเข้าคนละสี่สิบนะครับผมมาสองคนกับรถหนึ่งคันก็เป็น หนึ่งร้อยบาทนะครับพอดีเลยแล้วก็เราก็จะได้ เอ่อ ไอ้บัตรขึ้นนะครับ ในในบัตรขึ้นเนี่ย จะเข้าจะออกกี่รอบก็ได้นะครับภายในในวันนั้นนะครับเนี่ยเราก็ไม่ต้องต่อคิวครับเข้าได้เลยนะสบายๆนะครับ
หยอดเนาะหยอด หยอดเองหยอดเอง
ยิ่งโดนฝนแล้วมันมันร้อน
เขาไม่ปักธูปตัวเลขด้วยเราไม่มีนี่หว่าอืม ไม่เอาไม่อยาก คือตอนนี้ผมลังเลมากนะครับ ฝนมันเพิ่งลงนะครับ ถนนมันค่อนข้างลื่นเลยนะครับ แล้วบวกกับยางผมอะ ดอกมันกำลังจะหมดนะครับ มันใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วใกล้จะหมดแล้วนะครับ ดอกแม่งเหลือน้อยมาก ผมก็กลัวลื่นๆนะ ผมก็เลยเปิดโหมดแค่สปอร์ตแล้วก็ขึ้นไปนะครับ อุทยานเนี่ยเปิด หกโมงนะครับ ปิด หกโมงเหมือนกัน เปิด หกโมงเช้า ปิด หกโมงเย็นนะครับ จำง่ายๆนะครับ หกหก นะครับ ตอนนี้สิ่งที่จะต้องเจอนะครับ หนึ่ง เรื่องถนนลื่น สอง พละกำลังรถน้อยนะครับ สาม เรื่องน้ำหนักนะครับ คนซ้อนกับ กับสัมภาระนะครับ อ่า แล้วก็สี่ อากาศที่มีความหนาแน่นต่ำนะครับ เพราะว่าขึ้นที่สูงเนี่ย ออกซิเจนมันจะเบาบางลงนะครับ แล้วก็บวกกับมันชื้นด้วยนะครับ อ่า แต่รถหัวฉีดมันก็ยังพอไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะขึ้นยากลำบากแค่ไหนนะครับ แต่ผมเชื่อเลยว่ารถแม่งต้องเค้นรอบอย่างแน่นอนนะครับ แต่เราก็จะพยายามไปให้ถึงจุดชมวิวแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ขึ้นเขานะครับ ผมมีข้อแนะนำนะครับ ให้ใช้เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สองเท่านั้นนะครับ อย่า อย่าใช้เกียร์สูงนะครับ ใช้เกียร์ต่ำๆนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ก็จะมีเกียร์ เกียร์ต่ำนะครับ เอาไว้ทดเพื่อขึ้นที่สูงขึ้นเขาอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อลงเพื่อขึ้นนะครับ ไม่ ไม่แนะนำให้ใช้เกียร์สูงนะครับ แล้วก็ระหว่างขึ้นเขาเนี่ยห้ามกำคลัตช์เด็ดขาดนะครับ มันจะทำให้เป็นเกียร์ว่าง มันจะไหลนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ แล้วเบรกเนี่ยพยายามอย่ากดเยอะนะครับ จนมันเฟดนะครับ มันมีโอกาสที่มันจะเฟดได้นะครับ ยิ่งรถ automatic แล้วคนขับไม่มีประสบการณ์นะครับ จะเบรกอย่างเดียวเลย อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันนะครับ ความเร็วบนเขาเขาแนะนำให้ใช้แค่ สามสิบสี่สิบ ประมาณนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ใครจะเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างอันตรายนะครับ แล้วมันก็ลื่นด้วยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชำนาญทางนะครับ ค่อยๆไปนะครับ ชมธรรมชาติไปค่อยๆไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ใครจะแซงก็ให้เขาแซงไปนะครับ หรือไม่ก็ขี่ริมๆ เปิดไฟเลี้ยวให้ ให้สัญญาณเขาว่าเราไม่ไปเร็วกว่านี้ หรือเราไม่แซงเขานะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่ามีการเกิดอุบัติเหตุข้างบนนะครับ มีรถพยาบาล มีรถสไลด์ มีอะไรขึ้นลงตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ผมถึงบอกว่าให้เพื่อนๆควรระวังนะครับ เนี่ย แล้วก็พวกเหล็กกั้นพวกนี้ก็มีร่องรอยของการชนนะครับ เหมือนหลุดโค้ง เหมือน เหมือนเอารถไม่อยู่นะครับ บนภูเขานะครับ ถ้าโชคร้ายอาจจะ ตกลงไปเสียชีวิตได้นะครับ ต้องระวังมากนะครับ ก็ความรู้สึกผมนะ รถก็มีอาการพอสมควรนะครับ ก็คือต้องดึงคลัตช์ช่วยนะครับ ตอนนี้ผมใช้เกียร์สองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วบนเขาจะใช้เกียร์สองกับเกียร์หนึ่งนะครับ แต่ผมแนะนำเกียร์สองนะครับ เพราะว่ารถเราเกียร์หนึ่งแม่งก็มันลอยๆอะครับ มันขับไม่ดีอะนะครับ เกียร์หนึ่งส่วนใหญ่มันไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับ รถรุ่นเนี้ย แต่ว่า เออ ถ้าขึ้นเขามันอาจจะได้ ได้ใช้บ้างนะครับ แต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้งานด้วยนะครับ เพราะตอนที่ผมมาเนี่ยถนนมันเปียกนะ เออ และใครที่อยาก เอ่อ นอนข้างบนน่ะนะครับ มันมี มีเต็นท์ให้เช่า มี มีที่ลานกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใครชอบแบบนั้นก็ไปนะครับ ส่วนผมนะครับชอบความสบายผมคงไม่ได้นอนข้างบนนะครับ เดี๋ยวไปถึงจุดชมวิวก็คงจะลงแล้วนะครับ ไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ สวยหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยอินภูเขาไง ผมกับแฟนเนี่ยเป็นคนที่อินกับทะเลมากกว่านะครับ แต่ก็ลองเปิดใจมาภูเขาบ้างนะครับ จริงๆเขาใหญ่อะผมมาบ่อยนะครับ แต่ว่าหลังๆอะไม่ได้มาหลายปีแล้วนะครับ ก็เลยอ่ะลองเอามอไซค์มาบ้างนะครับ ทุกทีจะขับรถยนต์มานะครับ เดี๋ยวรอบนี้ก็ลองดูนะครับ ว่าเราจะอินไหม <laughs> โอ้โฮ ช่วงนี้เป็นช่วงที่รถปีนไม่ไหวแล้วครับ ด้วยน้ำหนักคนและสัมภาระ แล้วก็เครื่องยนต์ที่รอบที่จัดนะครับ ซึ่งผมลงเกียร์หนึ่งไม่ได้นะครับช่วงเนี้ย เพราะว่าถ้าเรากดเกียร์หนึ่งแล้วเกิดมันไม่ใช่ มันเป็นเกียร์ว่างนะครับ รถมันจะไหลครับ ผมก็เลยต้องดันเกียร์สองขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้คลัตช์ช่วยนะครับ มันไม่มีโอกาสเลยนะครับ มันเป็นทางกำลังไต่หมดเลยนะครับ โอ้โฮ มันก็ ไม่ ไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ ถ้าเอา Forza X-Max มาเนี่ย ผมว่าขึ้นสบายกว่านี้เยอะเลยนะครับ หรือว่า ซี บี อาร์ ห้าร้อย นะครับ ผมว่าไต่มันกว่านี้เยอะเลย ก็แต่ยังไงก็พอไปได้ครับอ๋อ นี่เหรอ?
หลังจากถ่ายรูปเล่นกันแล้วนะครับ ก็เดินทางลงนะครับ เพราะว่าผมจะรีบไปที่พักนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวที่อื่นนะครับ ไปคาฟงคาเฟ่ ไปหาเสบียง ไปหาของกินนะครับ จะได้ไม่ต้องลำบากตอนกลางคืนนะครับ เกิดหิวอยากกินปาตงปาร์ตี้ กินแบบ เอ่อ อาหารร้อนๆ อร่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปิ้งย่างก็ว่ากันไปนะครับ เพราะที่พักที่ผมจองเนี่ยมันอยู่นอกเขาใหญ่นะครับ ผมไม่ได้นอนเต็นท์เนาะ ผมชอบความสบายนะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีทีวี มีตู้เย็น มีของกินนะครับ ผมชอบแบบนั้นนะ เออ ใครชอบความลำบากก็ หรือว่าชอบสไตล์นั้นนะครับ ก็นอนบนเขาใหญ่ได้นะครับ ซึ่งเขาจะมีเต็นท์อย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ผมไม่ได้จองพวกนั้นมานะครับ มันน่าจะเต็มแล้วด้วยแหละ มันเป็นแบบ High Season เนาะ เออ ผมจองข้างล่างนะครับ ราคาสูงหน่อย คนก็จะไม่ค่อยแย่งนะครับ <chuckles> มันมีอยู่แล้วนะครับ ประมาณนั้น ก็ง่ายๆครับ เดินทางกลับขาลงอะผมว่าง่ายกว่าขาขึ้นเยอะ เพราะขาขึ้นน่ะรถมันเป็นรถรอบนะครับ มันไม่ใช่รถแรงบิดนะ ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ ขาลงสบายกว่าเยอะนะครับ เกียร์ต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ แตะเบรกเป็นบางช่วงแค่นั้นเองนะครับ เทคนิคมันมีอยู่แค่นั้นนะครับ ที่สำคัญก็แค่ดูลายในการลงเข้าโค้งให้ดีนะครับ แล้วก็ระวังรถที่สวนเลนมาว่าเนี่ยเขาจะกินเลนแบบเนี้ยนะครับ รถยนต์ส่วนใหญ่อะ ถ้าฝีมือไม่ค่อยดีอะ เขาจะกินเลนครับ เขาจะกินเลน เราต้องระวังให้มากๆนะครับ อืม ระวังหลุดโค้งด้วยนะครับ วันนี้ก็เหนื่อยมากนะครับ ก็คือขับมาปุ๊บขับขึ้นเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยมันเลยสภาพเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนคนอื่นนะครับ เขาจะขึ้นวันอื่นก็เรื่องของเขานะครับ เพราะว่าจริงๆอะผมมาด้วยกันนะครับ ผมมาด้วยกันแต่ว่า สองสาม คัน แต่ว่าเขายังไม่ขึ้นวันนี้ครับ เขา เขา เขาว่าเขาจะขึ้นพรุ่งนี้นะครับ แต่ผมอะใจร้อน ผมมาวันนี้เลยนะครับ จะได้จบๆไปนะครับ <chuckles> ก็คือมัน <tsk> มันไม่รู้จะทำอะไรอะนะครับ ผมเช็คอินบ่ายสองด้วยนะครับ แล้วตอนนี้มันก็ใกล้บ่ายสองแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจกลับนะครับ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ เหมาะกับการมานอนพักนะครับ แบบโรงแรมสวยๆนะครับ หรือว่ามานอนเล่นนะครับ มา เดินเล่นมาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อ สถานที่พักส่วนใหญ่ค่อนข้างเงียบนะครับ แล้วก็อยู่ในป่าในดงนะครับ อากาศค่อนข้างดีนะ และยิ่งโรงแรมที่มีหรือที่พักอะนะครับ ที่มีจุดชมวิวสวยๆนะครับ คุณจะยิ่งแบบ เออ มีความสุขนะครับ สำหรับผมนะ การแบบ มาเขาแบบเนี้ย ไม่ค่อยอินนะ เออ ส่วนใหญ่มาเน้นแบบพักผ่อนมากกว่านะครับ แต่ถ้าให้มาชื่นชมธรรมชาติแล้วดริปกาแฟชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ย มันคงไม่ใช่สไตล์ผม นะครับ ผมชอบทะเลมากกว่านะ เออ ไปนั่งตากลมทะเลแล้วก็ กินอาหารทะเลนะครับ แล้วก็ อืม เล่นน้ำได้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ ก็จากที่มากันสักพักแล้วก็ยัง ยังไม่ค่อยอินเท่าไรนะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้เลวร้ายนะครับ มันก็ดี นะครับ การ ขับรถ Racing Replica นะครับ ในการออกทริปผมถือว่า เป็นอะไรที่แบบ เออ ถ้าไม่ใจไม่รักจริงนะครับ มาไม่ไหวแน่นอนมันเมื่อยนะครับ มันไม่เหมือนแบบ เราขับรถ Touring นะครับ หรือว่าเราขับรถ เอ่อ รถยนต์นะครับ รถยนต์น่ะแม่งสบายอยู่แล้วนะครับ นั่งเบาะสบายๆนะครับ ขนสัมภาระก็ไม่หนักนะ ขนขึ้นรถนะครับ อืม แต่ว่าถามว่ามันฟีลเดียวกันไหม มันก็คนละฟีลนะครับ มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเมื่อยนะครับ ผมเมื่อยมาก ขับมาตั้งแต่ แต่ผมไม่ได้สายออกทริปนะ เออ ผมบอกก่อน ผมเป็นสายแบบ ขับรถชิลๆ อยู่ในเมืองนะครับ ไม่ ไม่ใช่สายแบบท่องเที่ยว นะครับ แต่ ผมก็เคยขับรถท่องเที่ยวเล่นแบบนี้มาก่อนนะครับ ด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่า ถ้าใครคิดจะออกรถรุ่นนี้มาขึ้นแบบนี้นะครับ มา มาเที่ยวแบบออกทริปอะ อย่างที่ผมบอกอะมันไม่เหมาะครับ อาจจะไปตัว ห้าร้อย อะนะครับ มีหลายซีรีส์เลย จริงๆ ห้าร้อย อาร์ ก็ขึ้น ขึ้นสบายนะครับ เอ่อ เวฟก็ขึ้นง่ายกว่านะ ในความคิดผมอะ เออ เอ Forza X-Max นี่ไม่ต้อง ไม่ต้องสืบครับ แม่งรถอเนกประสงค์นะครับ แม่งไปได้หมดนะครับ ซีซี ก็เยอะนะครับ เป็นสูบเดียวแรงบิดมาที่รอบต้นรอบกลางนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระนะครับ ถ้าดีหน่อยก็ติดปี๊บติดแหลกเพิ่มนะครับ ไปได้สบายๆนะครับ ง่ายกว่าเยอะนะครับช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ลงเขาไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ทั้งขึ้นทั้งลงแบบไม่ตัดเลยนะครับ ว่า สามสิบ กิโลเมตรจากปากช่องเนี่ยนะครับ ไปดูจุดชมวิวเนี่ย เออ ทางขึ้นลงเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆจะได้ศึกษาดูนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยมานะครับ จะได้ดูว่า เออ เส้นทางมันประมาณนี้นะ แต่ผมต้องแจ้งเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าใน GoPro อ่ะ ภาพมันอาจจะดูชันน้อยกว่าปกตินิดหน่อยนะครับ ด้วยความที่ว่าผมเปิดเลนส์วายนะครับ มุมองศามุมภาพอะไรต่างๆ ตื้นลึกหนาบางอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ เพราะว่ากล้องอ่ะมันแก้ความบิดเบี้ยวของภาพให้นะครับ มันเลยมีผลกระทบทำให้ เอ่อ ความชันความลึกความสูงอ่ะ มันผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ เอ่อ เรื่องจริงอ่ะมันก็มีความชันอยู่บ้างนะครับ ทาง ทางที่ผมขึ้นเนี่ย เออ แต่รถทั่วไปอ่ะผมว่าขึ้นได้หมดนะครับ ถ้าไม่ใช่รถรอบอย่างเงี้ย มันไม่ลำบากหรอกครับ มัน มันขึ้นสบายๆอยู่แล้ว ถ้ามี skill หน่อยนะครับ หลักๆอ่ะคุณต้องมองลายการเข้าโค้งให้ออกนะครับ ว่าเข้าแบบไหนออกแบบไหนนะครับ มันจะง่ายไปหมดนะครับ เกียร์ก็เกียร์หนึ่งเกียร์สองธรรมดาเลยครับ ทุก รถทุกคันก็ประมาณนี้แหละครับ ขึ้นลงนะครับ ไม่ยากนะ ยิ่งมาคนเดียวไม่มีคนซ้อนนะครับ ยิ่งง่ายนะครับ ยิ่งง่าย อันเนี้ยผมแบกสัมภาระขึ้นมาด้วยนะครับ คือยังไม่ได้ไปเช็คอินโรงแรมนะครับ เลยไม่ได้เอาสัมภาระไปเก็บนะครับ คือ คือมาถึงก็พุ่งมานี่เลยนะครับ เพื่อรอเวลาแบบให้มันได้เวลานะครับ ก็เลยทั้งคนทั้งรถอ่ะมันหนักนะครับ แล้วก็ด้วยความล้าที่เราขับมาด้วยนะครับ ก็ประมาณนึงนะครับ แต่ถามว่าขึ้นไปถึงไหมก็ถึงนะครับ เออ ผมขึ้นไปถึงแล้ว ก็สบายใจแล้ว เดี๋ยวก็ไปหาเที่ยวคาเฟ่ไปหาซื้อของกินนะครับ อย่างที่ผมว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ดูกันไปนะครับ ขาลงจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ การลงเขาเป็นอะไรที่สนุกมากนะครับ ผมว่าสนุกกว่าตอนขึ้นอีก ตอนลงนะครับ มันจะแบบไปเรื่อยเปื่อยเลยอะครับ มันมันดี มัน มันได้แบบ ได้ ได้เบรก ได้ไหล ได้ใช้ Engine นะครับ จริงๆนะ ถ้าใครอยากเข้าจริงๆอ่ะ ผมว่าเข้าทางปราจีนน่าจะสนุกกว่าเข้าทางปากช่องนะ <chuckles> ผมเห็นเขาเข้าทางปราจีนกันหมดนะ มีผมนี่แหละมาโผล่เข้าปากช่องนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะผมมันจะมาเที่ยวอย่างอื่นด้วยอะนะครับ ผมก็เลยมาทางปากช่องนะครับ จะมาเที่ยวอย่างอื่น จริงๆเข้าปราจีนแล้วก็มาโผล่ปากช่องก็ได้นะ แต่ว่าก็นะ เออ อยากมาทางเนี้ยนะครับ อยากขึ้นมาจุดชมวิวเลยนะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ถึงโดยสวัสดิภาพนะครับ เราก็ได้สักการะนะครับ ไอ้เจ้าพ่อเขาใหญ่ตรงนี้แล้วนะครับ ตอน ตอนก่อนจะขึ้นนะครับ แล้วฝนมันก็ตกนะครับ ประมาณนั้นเลย <chuckles> แต่เราก็ตัดสินใจขึ้นนะครับ เพราะว่าเราเสียค่าบัตรไปแล้วเนาะ เออ เราก็เลยไปต่อให้มันจบนะครับ ประมาณนั้น คนอื่นจะยังไงก็ช่างนะครับ เราไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ใครไปยังไงแล้วลองคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปละนะครับ สวัสดีครับ